จุดที่มีการตกหรือมีการหล่นจากเรือนั้นอยู่บร,ริเวณไหนจุดไหนคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจของผู้อยู่ในเหตุการณ์ในฐานะเป็นพยานในฐานะเป็นผู้กระทําอันก่อให้เกิดการเสียชีวิตของคุณแตงโมประเด็นแรกนะครับและประเด็นต่อมาถ้าหากสมมติว่าห้าคนดังกล่าวน,น,นั้นไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้เบาะแสที่ชัดเจนนะฮะปกปิด หรือซ่อนเลนเรื่องข้อได้จริงต่างๆโดยไม่เป็นไปนตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็อาจจากการกรณีที่นำหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ในการสืบสวนแน่นอนครับผมนึกบอกว่าเรื่องนี้ให้ดูที่ส ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เป็นเอซแฟนครับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศแน่นอนครับเรื่องนี้หลายคนก็มีภาพวิจารณ์บอกว่ากรณีการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติของน้องแตงโมดาราชื่อดังนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุหลายคนก็บอกว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเป็นกรณีที่ มีการทําให้ถึงแก่ความตายและก็มีการปิดบังอําพรางศพนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนและการสืบสวนของเจ้าพานักตำรวจแน่นอนครับประจักษ์พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าก่อนที่น้องแตงโมจะเสียชีวิตมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คือคนที่อยู่ในเรือ ที่โดยสารเรือเบื้องต้นนะครับตำรวจก็มีการแก้งข้อกล่าวหาคนขับเรือซึ่งเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลเรลือว่าประมาทเป็นเหตุทำให้คุณแตงโมถึงแก่ความตายหลายคนบอกว่าจะเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุนั้นมันต้องดูจากจุดไหนประการสำคัญนะครับพี่น้องประชาชนครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นกรณีที่เป็นเรื่องร้ายแรง สิ่งแรกคือคนที่กระทํานั้นจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจถึงการกระทำของตนเองบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนตกเรือตกจุดไหนยังไงต้องมีการถ่ายภาพมีการถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอไว้ว่าจุดตกเรือตกตรงไหนเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความชี้ชัดได้ว่าจุดที่มีการตกหรือมีการหล่นจากเรือนั้นอยู่บริเวณไหนจุดไหน คือการแสดงความบริสุทธใจของผู้อยู่ในเหตุการณ์ในฐานะเป็นพยานในฐานะเป็นผู้กระทําอันก่อให้เกิดการเสียชีวิตของคุณแตงโมปเป็นแรกนะครับและประเด็นต่อมาถ้าหากสมมุติว่าห้าคนดังกล่าวนั้นไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้เบาะแสที่ชัดเจนนะฮะปกปิดหรือซ่อนเลนเรื่องข้อได้จริงต่างๆโดยไม่เป็นไปนตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก็อาจจากการกรณีที่นําหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ในการสืบสวนแน่นอนครับผมเลบอกว่าเรื่องนี้ให้ดูที่ศพศพนี้จะบอกได้เลยว่าการเสียชีวิตของน้องแจงโมนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรส่วนที่หลายคนบอกว่ามีการตกน้ําและก็ไปโดนใบพัดเรือนแล้วก็ทําให้มีเกิดบาดแผลแน่นอนครับ อย่าลืมว่าถ้าหากว่ามีการตกน้ำและร่างกายของน้องแจงโมเนี่ยโดนใบพัดเรือหรือว่าคมมีดอะไรที่อยู่ใต้ท้ายเรือนี่กรีดนแน่นอนครับเลือดมันต้องกระจายแน่นอนนะครับแต่การสำคัญบาดแผลมันก็จะเป็นลักษณะดได้เลยณีเดยว่าเป็นของมีคมชนิดไหนทําให้เกิดบาดแผลและประการสําคัญที่สุดนะครับศพนั้นจะบอกได้เลยว่า การขาดหายใจเนี่ยนะเบื้องต้นเนี่ยทางสตชนะครับนายแพทย์หาพิสูจน์แล้วบอกว่าเกิดจากการขาดหายใจแน่นอนครับการขาดหายใจนั้นมาจากอะไรอาจจะเป็นกรณีที่ร่างกายถูกลัดคอให้ตายไหมหรือกรณีสำลักน้ําให้ตายคือร่างกายของคนเรานะครับมันมีชิริละและก็มีการหมุนเวียนของเลือดจะเป็นบอกได้ว่าเลือด ตกค้างและบาทแผลต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรวันนี้ผมบอกว่าสิ่งที่ผมได้รู้และสิ่งที่ผมได้เห็นนั้นผมไม่เชื่อปปเป็นอุบัติเหตุตั้งแต่แรกครับถ้าหลายคนกลับไปย้อนดูโพสของผมก็จะรู้เลยว่าผมโพสวันที่ยี่ห้าผมว่ามันมีการอำพางอำพางเรื่องที่เกิดขึ้นปกปิดข้อได้กินเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ให้การแบบตรงไปตรงมา แน่นอนครับคนเมาเหล้าเนี่ยถ้าหากคุณปล่อยให้สางแล้วมาตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยไม่เจอหรอกครับถ้าหากว่าจะตรวจเนี่ยมันต้องตรวจทันทีทันใดมันเกิดกับการละหลวมของเจ้าพนักงานคนตกเรือเนี่ยคือเป็นกรณีตายผิดธรรมชาตินะครับเจ้าพนักงานต้องดําเนินการควบคุมคนควบคุมเรือทันทีเลยตรวจหาสารเสพติดนะมีแอลกอฮอล์ในเลือดไหม ในร่างกายไหมทุกคนอยู่ในเรือนั้นถูกสัญญาหารว่าเป็นบุคคลที่ร่วมทําให้ผู้เสียชีวิตในขณะเกิดเหตุก็คือคุณแตงโมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกและหลักการแห่งกฎหมายในการที่จะดําเนินการจับกุมดําเนินการสืบสวนและสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องป่อยเวลาให้น,นานนะฮะ มมาาดื่มมาถ้าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป่ยครับและอีกสองวันค่อยมาตรวจหาสารเสพติดแอลกอฮอล์พวกนี้มันไม่เจอแล้วครับมันสางหมดแล้วไปเลือดหมดแล้วประการสําคัญสิ่งที่เกิดขึ้นเรือคือตัวจักสําคัญในคดีนี้ส่วนหนึ่งในกรณีเกิดเหตุมันต้องอายัดเรือไว้ถ้าหากแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องส่งมออเรือเนี่ยให้เจ้าที่เที่ยยึดคลองถือคลองไว้แต่มีการนําเรือไปจอดในอู่ แล้วก็มีการจะทําอะไรยังไงเนี้ยมันบอกได้แล้วประการสําคัญวันนี้หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วเป็นอะไรผมนึกบอกว่าให้สืบจากศพนะครับศพนี้จะบอกได้เลยคือเบมองต้นเนี่ยถูกแล้วครับทางไอ,อแม่คุณเตงโมเนี่ยไปร้องขอให้มีการผ่าตดผ่าศพนะครับซ้ำอีกรอบหนึ่งงั้นมันก็เป็นไปได้นะฮะ คือสภาพศพที่เห็นเนี่ยอย่างคุณไทยออกมาพูดว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าคือจะลืมว่าสภาพศพนี่ยนะครับแน่นอนครับมันมีการถ่ายและมีการส่งไปในสื่อออนไลน์บางส่วนเรื่องนี้ผมไม่อยากไปละเมิดไม่อยากไปก้าวลวงให้ชีวิตคนที่สูญเสียไปแล้วเป็นการดูหมิ่นอาฆาตมาดลายแต่ผมเชื่อได้เกินว่าสิ่งที่ผมเห็น และสิ่งที่ผมมีอยู่ในมือและทีมงานที่ลงพื้นที่ผมมั่นใจเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นกรณีอุบัติเหตุธรรมดาจริงๆแล้วศพเนี่ยควรที่จะมีการผ่าซ้ำด้วยซ้ำไปถึงสาเหตุการตายอย่างกรณีถ้าสภาพใบหน้านะฮะทำไมปกติถ้าคนตกเรือธรรมดาเนี่ยสภาพน้าจะเป็นยังไงนะครับ และดูว่ารอยรลาาของกระโหลกถูกของแข็งไหมเนื้อที่ถูกกระแทกไหมมีรอยช้ำไหมสองการขาดอากาศหายใจเนี่ยต้องดูว่าร่องรอยบริเวณลำคอเนี่ยมีการนำอะไรไปรัดให้ขัดอากาศหายใจไหมสิ่งพวกนี้นะครับเป็นเพียงเล็กน้อยมันต้องลึกลงไปมากกว่านี้แน่นอนครับการตุวจพิสูจน์เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐที่ต้องตรวจสอบแต่สิ่งสําคัญที่สุดนะครับคือทายาทของคนตายเนี่ยก็ต้องรวบรวมไปด้วยหลายคดีนะครับที่มีการตายผิดธรรมชาติใครก็เป็นเหตุทําให้ฝ่ายของผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้เสียหายเนี่ยไม่ยอมรับผลสรุปของการสอบสวนสืบสวนของตํารวจพี่ต้องจําเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไหมครับ ในกรณีการเสียชีวิตของหมอพัชพรที่มีการเสียชีวิตและก็มีการหันศพไอการสูงสุดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐดูจากการสืบสวนสสของตํารวจแล้วสืบสวนแล้วมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องแต่แม่คนตายพ่อคนตายนะครับเขาไม่เอาด้วยเขายื่นฟ้องหมอพิสุทธ์เองสารลงโทษประหารชีวิต ดังนั้นมนาตารฐานในการทํางานของเจ้าพนักตํารวจก็ไม่ใช่มาตรฐานที่จะเป็นคดีที่ถูกต้องทุกคดีไปเรื่องนี้ยิ่งมีเงื่อนง,งํามีเล่สานมีกลุ่มบุคคลออกมาตีข่าวประโคมข่าวโน่นนั่นนี่อุบัติเหตุแน่นอนแต่ด้วยที่นะครับอย่างสสเต้มงคลกิจหัวหน้าพักไทยศรีวรุลัยก็ตามสืบเรื่องนี้ได้ข้อมูลมามากมายนะครับ ไม่ผิดหรอกครับพี่สะสอเต้นเนี่ยและทีมงานอีกหลายๆคนอย่างพี่ต่อสันทนะแน่นอนครับในกรณีการออกมาทํางานเพื่อความถูกต้องและความุติธรรมนั้นย่อมมีหลักฐานปรากฏขึ้นอย่างทนายกิสณะนะครับที่รับไปเป็นทนายให้ของคุณแม่ของคุณแตงโมเขาก็มีหลักฐานนะฮะบ,บอกว่าหลักฐานอยู่ในมือนั้นเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ก็นี่นอนแหละครับถ้าหาหลักฐานเนี่ยมันเบ่งบอกได้ว่าสภาพร่างกายสภาพศพของคนตายเนี่ยมันฟ้องว่าก่อนตายเนี่ยถูกกระทําหรือไม่ประการสําคัญนะครับหลายคนสงสัยว่าก่อนตายเนี่ยน้องเตงโมถูกกระทําหรือไม่สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับมันจะมีกลุ่มบุคคลนะเป็นนักกฎหมายเป็นผู้สือข่าว พยายามที่จะเสนอข่าวไปในลักษณะยังไงให้พี่น้องสังเกตเองเรื่องนี้ผมมั่นใจเลยกินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนั้นฟ้าเบื้องบนนะความยุติธรรมจะส่งผลให้คนที่ทำงานในเรื่องนี้อย่างน้องกฤษณะซึ่เป็นทนายใหม่บอกว่าโอเคเขาก็มีควาตั้งใจจริงในการทำงานอาจจะไม่เชี่ยวชาญไปออกรายการโหกนกระแสนู้นนั่นนี่ ผมว่าการเป็นทนายความเนี่ยไม่จะเป็นต้องมีประสบการณ์สิบห้าปียี่สิบปีสาสิบปีแล้วครับถ้าหลักฐานและข้อที่จริงเนี่ยมันเข้าข้อกฎหมายเนี่ยยังไงก็หนีไม่ออกแต่ผมยินดีนะยินดีในฐหาหนะที่เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งนะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพักการเมืองเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยงานทํางานให้กับน้องกิจชนะชี้แนะถ้าน้องอ,อติดต่อสส,สเต้อยู่ ก็ส่งเอาเบอร์พี่กับทสเต้ได้โทรปรึกษาได้คือเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องประชาชนครับผมออกมาพูดเนี่ยผมไม่อยากให้คนคนหนึ่งเนี่ยตายโดยที่เป็นการชี้นาและพิภากษาโดยสารสือ่อหลายครั้งที่น้องประชาชนเห็นการทําคดีและมีสื่อบนชนไปนําเสนอข่าวและก็ประโคมข่าวสารสือ่อนะได้ภากษาไปแล้ว น,นน่นนั่นนี่ขัดแย้งกับข้อที่จริงผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าเรื่องนี้มันมีลักสัยพอสมควรมีเงื่อนง,งําลึกซึ้งอย่างมากผมไม่เชื่อครับว่าเป็นประมาทเป็นกรณีเป็นอุบัติเหตุผมเชื่อลึกมากกว่านั้นว่าน้องแตงโมเนี่ยตายผิดธรรมชาติและการตายของน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุโดยประมาทของกลุ่มบุคคนบางกลุ่ม แต่เป็นกรณีที่มีคนจงใจทําให้ตายอ่ะแต่ใครทําผมไม่ทราบนะครับผมไม่รู้แต่มันก็ต้องอสืบจากศพก่อนศพเนี่ยมันผิดผิดธรรมชาติพี่น้องประชาชนไม่เห็นเพราะอะไรครับมันเป็นความลับของสำนวนหลายคนว่าน้ทอวนเห็นได้ยังไงผมเป็นสายลับไอเต้เนี่ยนะฮะสสเต้เนี่ยมันน้องชายผมไอเต้มันศูนย์ศูนย์เจ็ดผมเป็นพี่ชายมัน ทำไมผมจะไม่รู้มันมีหลักฐานจำนวนมากที่หลังไหลเข้ามาหาพวกเราสิ่งที่จะแนะนำคุณแม่ของุแตงโมนะครับตอนนี้คุณแม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิติไหนในกรณีการเสียชีวิตเนี่ยคุณแม่เป็นผู้เสียหายโดยตรงสามารถที่จะไปร้องไปฟ้องคดีต่อศาลได้ ถ้าหากเห็นว่าสํานวนการสอบสวนนะครับของตํารวจขัดและแย้งกับความเป็นจริงที่มีพยายหนหลักฐานที่ทีมงานของน้องทนายกิตนะและก็ทีมงานที่อยู่ฝากฝั่งคนรักคุณแตงโมงรูปรวมมายื่นฟ้องต่อศาลาเองได้ครับ288เลยนะครับและถ้าหากว่า หลักฐานมันเพียงพอรับฟังได้สูงสุดไปอีกว่าเป็นกรณีสองแปดเก้าคือมีการฆ่านะครับหรือฆาตกรรมโดยทารุณกรรมเนี่ยก็สองสองแปดเก้าไปเลยยังไงไอ้ประมาททำให้เสียถึงแก่ความตายอ่ะก็ฟ้องได้ควบกันไปเลยนี่ผมยินดีนะให้คำแนะนำและคุณแม่นะฝาถึงคุณแม่ของคุณแตงโม อย่าไปคิดเห็นแก่เงินที่จะได้ว่าสมมุติว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ได้ว่าคุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตเกิดจากกรณีนะครับมีคนทําให้ตายสารพิพรษษาลงโทษแน่นอนครับคนที่กระทํานั่นแหละก็ถือว่าเป็นผู้ทรามืดก็ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเป็นร้อยล้านได้เรื่องนี้ผมบอกว่า ไม่น่าจะมีผู้ต้องหานี่เพียงคนเดียวการที่ปิดบังซ่อนเล้นศพหรือรู้เห็นเป็นใจถ้าหากสมมุติว่าสมมุตินะครับสมมติอาหารว่าคุณแตงโมน้องแตงโมนิ่่วายชนไปที่เสียชีวิตไปเนี้ยไม่ได้เสียชีวิตจากกรณีพัดตกเรือแต่เป็นกรณีที่มีคนทําให้ตายมีคนทําร้ายคุณแตงโม และคุณแตงโมตกเรือแน่นอนล่ะครับตรงนี้ไอ้คนอยู่ในเรือนะ่ะปกปิดข้อได้จริงต้องบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนไหมนอกจากตัวการที่กระทํากับคุณแตงโมเนี่ยและคนอื่นเนี่ยช่วยเหลือตัวการไหมให้ความสะดวกไหมสนับสนุนไหมตรงนี้จะเป็นประเด็นสําคัญที่ทิ้งไม่ได้ก็ฝากวิงวอนถึงทีมงานนักสืบไซเบอร์นะครับ ทั้งหลายทั้งหลายเราเก็บข้อมูลครับเอามาประจานดีแล้วครับกล้องตัวไหน CCTV ตัวไหนที่สามารถตรวจด,ดูได้เอาออกมาเห็นพฤติกรรมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ผมบอกว่าผมมีข้อมูลเนี่ยเหมือนกับพี่ต่อสัทน,นาพูดอะไรครับเราไม่จับพูดให้มากไปกว่านี้แต่ถ้าหากว่านะครับแม่ของคุณตรงแตงโมนะ หรือทายาทเนี่ยประสงค์ที่จะให้เราเอาหลักฐานพวกนี้เปิดเผยแน่นอนครับการให้หลักฐานตํารวจไปเนี่ยตํารวจก็จะดูจากอะไรครับจากศพนั่นแหละครับอ่าศพแล้วก็ดูนู่นนั่นนี่นะคือสําคัญที่สุดเนี่ยคนที่เป็นพยา,ยานเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันต้องเล่าข้อได้จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาก็เอามาเปรียบเทียบครับทาให้การของ คนอยู่ในที่เกิดเหตุนะ่ะบอกว่าอย่างไงบ้างคือผมไม่เชื่อครับลิ้นไมมีกระดูกผมไม่เชื่อหรอกครับผมมั่นใจว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นและมีขบวนการเรื่องที่จะทําให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเพียงอุบัติเหตุและก็มีการทําลายหลักฐานนะครับ ง่ายพี่น้องประชาชนครับถ้าหากว่าเราดิมีความสุดใจอย่างผมเนี่ยคสุดใจนะเป็นเจ้าของเรือดื่มวายขวดละหมืน่นนะขับเรือไปก็จะขับเป็นไม่เป็นกระชากด้วยความมืนเมาเราจะต้องไม่ทำลายหลักฐานอะไรอยู่ในเรือแก้ววายขวดวายอะไรก็ทำทำไมเราต้องทำหลักฐานด้วยอันนี้สัญญาหานเบื้องต้นนะคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ไม่มีเกตนาบริสุทธิ์ต่อผู้วายชนหรือผู้เสียชีวิตคือคุณแตงโมผมบอกเลยว่าเรื่องนี้พี่น้องครับประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่มันลึกซึ้งลึกลับพอสมควรสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องรอดูว่าตารวจจะสรุปสมนวนยังไงเบื้องต้นเนี่ผมไม่ไี่นำในฐานะผมเป็นนักกฎหมายเป็นนักการเมือง และเป็นผู้สื่อข่าวผมจะไม่ชี้นําบอกว่าเป็นนู่นนั่นนี่แต่ผมไม่เชื่อคนเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ผมเชื่อว่าการตายน้องแตงโมเนี่ยเป็นอุบัติเหตุผมไม่เชื่อก็ผมมีหลักฐานเ่ะผมเห็นอะไรหลายอย่างที่คนหวังดีอะ่ะต่อการสูญเสียชีวิตของน้องแตงโมส่งมาและส่งให้สอสอเต้และส่งให้กับพี่ต่อ แน่นอนครับเรื่องนี้พี่น้องที่รักครับที่ผมมาพูดเรื่องนี้ก็อยากให้หลายคนที่เมียขนันบางครั้งส่งไปถ้าไม่เข้าสำนวนก็ไม่เกิดประโยชน์แต่สิ่งสําคัญที่สุดคือวันนี้อยากให้คุณแม่ไม่รู้แกชื่ออะไรนะแม่คุณแตงโมนะครับสงสารลูกนะดูก่อนว่าตํารวจสรุปว่ายังไงไอ้หลักละเมิดนะคุณแม่ครับยังไงปุ๊บเนี่ยจะเป็นกรณีประมาทหรือจงใจให้ตายอะไรก็ช่างเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าคนที่มารับสารภาพนั่นคือใครถ้าไม่มีทรัพย์สินในฟ้องอะไรเขาไม่ได้นะครับเดีย๋ยวเพิ่งนไปเชื่อเดีย๋ยวเพิ่อนยอมรับนะครับชีวิตคนหนึ่งคนกวจะอุ้มท้องแม่อุ้มท้องตั้งเก้าเดือนแม่ต้องเรียงดูมาสามขวบแม่ต้องมีความรักวันนี้ทนายแม่ก็ทําดีแล้วนะคุณจิดนายกิษนะ,ะก็มาเหวี่ยว,ว่าแล้วครับเก่งไม่เก่งอะไรยังไงคนเรามันสามารถเรียนรู้ได้แต่ถ้าหากขาดประสบการณ์ถ้าหาก ต้องการนะครับทีมงานให้คำปรึกษายินดีนะยินดีและเรายินดีอยู่เบื้องหลังเรามีนักการเมืองที่ต้องการให้การตายของน้องแตงโมนนนเ,นเนี่ยได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเยอะมากอย่าไปกลัวว่าอิทธิพลมืดอย่าไปกลัวอิทธิพลเถื่อนแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่ผมพูดว่าผมไม่เชื่อว่าดูจากพยายนหลักฐานดูจากสภาพศพ รู้จากต่าง,างๆนานาที่ผมได้มาโดยเลยครับคนหวังดีคนส่ขขงข้อความมาผมมาเยอะมากเอางี้ดีกว่าครับและผมก็ไม่เชื่อว่าประสบการณ์การทํางานทนายความผมมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยสภาพศพที่เห็นเนี่ยจะเป็นกรณีการตายผิดธรรมชาติเกิดจากกรณีพัาดตกเรือไปผมไม่เชื่อครับเพราะว่าทำคดีฆาตกรรมมาเยอะพอสมควรผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มันมีเงื่อนงำมันมีอะไรมากกว่าที่พี่น้องประชาชนไม่รู้เรารู้เราพูดในฐานะนักการเมืองในฐานะนักกฎหมายและในฐานะสื่อผมก็จะรอดูว่าตำรวจจะแถลงว่ายังไงก็ฝากถึงน้องกิษณะนะครับทนายกิษณะนะครับพยายามเก็บข้อมูลหลักฐานไว้ให้เยอะที่สุดเพราะสิ่งต่างๆที่เก็บไว้นั้นมันคือหลักฐานชิ้นเอกชิ้นสำคัญ ที่แน่ตอนเนี้ยภาพถ่ายเกี่ยวกับศพอะไรต่างคือต้องเก็บไม้มรอดูว่าตํารวจเนี่ยซึ่งมีที่ในการตรวจพิสูจน์ศพตรวจร่างกายน้องแตงโมเนี่ยได้เก็บละเอียดถี่ท้วนหรือไม่บางนี้เวลานี้จะเป็นบทพิสูจน์ของขอบวนการที่ทาในการสืบสวนของตํารวจรองผู้บัญชาการตํารวจนะครับภาคหนึ่งบอกว่าได้ดับหนึ่งของนายร้อย การสอบได้ดับหนึ่งในร้อยไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นกรณีการันตีว่าทําคดีเนี่ยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับมันขึ้นอยู่กับความตรงไปตรงมาของการทําคดีวันนี้ก็รอดูว่าทางตำรวจสรุปว่ายังไงและประจั์พยานที่สอบสวนไป, 70, 80, 80ปเก8สิบแปดสิบปากเพียงพอหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นกรณีพยานแวดล้อมสิ่งสําคัญที่สุดคือวัตถุพยานและวิดีโอภาพเคลื่อนไหวพวกนี้ก็สําคัญมันทําให้ รู้และเห็นได้ว่าวันเวลาเกิดเหตุจุดต่างๆที่ออกมานั้นมันสามารถที่จะเบ่งบอกถึงความชอบมาพากลของบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่พนงประชาชนติดตามข่าวการเสียชีวิตของน้องแตงโมผมก็ยังไม่เชื่อนะว่าเป็นอุบัติเหตุและมีความเชื่อในส่วนตัวจากการรวบรวมหลักฐานจากการได้ดูหลักฐานต่าง และก็ได้พูดคุยกับคนที่ไม่เชื่อเหมือนกันนี่แหละครับไม่พูดมบอกว่าไม่เชื่อเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อเพราะความคิดตัวเองแต่มีหลักฐานเพียงพอเก่การรับฟังไปน้องครับนั้นก็รอติดตามดูก่อนส่วนผมจะเปิดเผยหลักฐานผมหรือไม่อย่างไรนั้นผมมีทีเด็ดแล้วครับมีหลายคนส่งข้อความเข้ามามีหลายคนส่งหลักฐานมาให้ผมก็รอดูครับก็ขึ้นอยู่กับทางญาติของกุตายและก็เรื่องนี้ ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งระดับประเทศนะครับซึ่งกำลังดูแลอยู่และก็เป็นห่วงอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำาให้ชาติบ้านเมืองนั้นรัมีรสายจากการกระทำของขบวนการยุติธรรมหรือไม่อันนี้ก็รอฟังการสรุปของตำรวจก่อนและผมก็จะออกมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายในฐานะนักการเมืองและก็ในฐานะผู้สื่อข่าวในฐานะที่เป็นผู้ชว์ชาญประจําตัวสมาชิกสภาพ ผู้แทนสตอรและในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองที่รักความย,ายามุติธรรมออกมาพูดมาคุยในการเสรียชีวิตของน้องแตงโมพี่บุญทาวรก็ขอให้น้องแตงโมไปสูธธ่สุตินะครับถ้าหากว่าดวงวิญญาณของน้องยังอยู่และก็ได้บอกบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและก็ให้ดวงบาลน,นะครับได้เจอหลักฐานเด็ดสิ่งต่างๆที่สามารถขี่คายการเสรียชีวิตของน้องได้ เอามาสู่ทีมงานของพี่สู่ทีมงานตำรวจเพื่อเปิดเผยกระชากหน้าคนที่กระทำกับน้องถึงแก่ความตายวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิต้องยุติการไล่สดเป็นเท่านี้หลักฐานพยานต่างๆที่ผมมีอยู่ในมือนั้นมันเป็นความลับส่วนตัวและเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยความเสน่หาและความรักนิธรรมของคนที่ได้ชื่อว่านักรบไซเบอร์นักสืบสวนไซเบอร์วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ได้นะคะฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหนฉัน บนบาทเธอกดดันสักแค่ไหนฉันรู้ว่าภารักขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มีหัวใจที่แกร่งพอชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปลี่ยมลน้นหน้าที่ที่เธอทำ เกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพรมบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเราแต่นักรบในชุดขาวทุกคนต้องสู้ทุกๆุกอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังยัดยืนสุดชีวิตและเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้งทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอฟังเพลงนี้ชุดขาวที่เธอใสซ่อนความหมายที่เปลี่ยมล้นหน้าที่ที่เธอทำ เกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพรำบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราสาบซึงสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคนอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราสาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่าอยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน